เมื่อวานนี้ มองในมุมคุณณัฐวุฒิแกก็อธิบายเรื่องกรณี เกี่ยวกับนิรโทษกรรมด้วยใช่ไหม เมื่อวานนี้พรรคประชาชนประกรณ์วุฒิ ได้พูดถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับนิรโทษกรรมไม่เห็นเหตุผลเลย
ที่จะต้องยื้อกันแบบนี้
ในขณะที่วิปรัฐบาล ประธานวิปคุณวิสุทธ์ก็บอกให้หัวหน้าพรรคเข้าไปคุยกันก่อน
ค่ะ
ซึ่งเข้าใจว่าคงจะคุยกันแล้วเมื่อวานอาทิตย์เอ๊ยยังสิ
อ๋อ
ยังไม่ได้เจอกัน
วันนี้อ่ะ วันนี้ประชุมสภานะคะ
ไม่ว่าอาทิตย์ที่ไหนนะ
อ๋อ จันทร์สองล่า
ไม่รู้ อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้น
<laughs> ค่ะ
เรื่องนี้มันก็กลายเป็นเรื่อง ชมนุนกันอยู่ตรงนี้ ถูกไหม
อืม
นี่ยังไม่นับตากใบนะ
เนี่ยจริงๆอ่ะลามไปถึงเรื่องคุณไพบูลย์ด้วยซ้ำไปอ่ะ
ว่า
หลายคนบอกเนี่ยเมื่อวานนักข่าวถาม
อ้าวน้องไบร์ทอย่างที่คุณเรืองไกรยื่นน่ะ
อ่าค่ะ
อากรณีท่านนายก ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ตั้งคุณหมอสุรพงษ์เป็นที่ปรึกษานโยบาย และตั้งคุณณัฐวุฒิเป็นที่ปรึกษาเพิ่มเติมอีกคนหนึ่ง แม้เป็นตำแหน่งหน้าที่ไม่เป็นทางการนะ ถึงกระนั้นก็ตามทีเพราะไม่ใช่ที่ปรึกษาแบบที่ต้องผ่าน ลักษณะที่มีเงินดงเงินเดือนอะไรเนี่ยไม่ใช่ คุณเรืองไกรไปยื่นแล้ว
ไปยื่นกกต.ค่ะว่าท่านนายกแพทองธารเข้าข่ายมีพฤติกรรมไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่
อืม
เนื่องจากว่าทั้งคุณสุรพงษ์และก็คุณณัฐวุฒิต่างเคยต้องคำพิพากษาศาลฎีกา
อืม
ลงโทษจำคุกมาแล้ว
อืม
ก็เลยไปร้องกกต.ค่ะถ้าพบการกระทำผิดแน่นอนเรื่องต้องถูกส่งต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
อ้างอิงแบบที่คุณเศรษฐาเคยโดนตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรี
ใช่คุณเรืองไกรส่งเอกสาร
อ่ะ
อี เอ็ม เอส ถึงกกต.แล้วเมื่อวานนี้ให้ตรวจสอบคุณสมบัติการเป็นนายกของคุณแพทองธาร
อ่ะท่านผู้ชมคิดว่าจะออกได้ทางไหน ฝั่งหนึ่งอย่างคุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้ก็บอกไม่กังวล
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่คุณภูมิธรรมบอกเพิ่งจะมาเป็น รัฐบาลได้แป๊บเดียวเองเนี่ยไม่ต้องเตรียมรับมืออะไรทั้งสิ้นแล้วก็ไม่กังวลคุณแพทองธารทำงานได้เดือนเดียวคงไม่ไปไวขนาดนั้น
อืม อ่ะแต่ใครจะยืนยันได้ว่าถ้าเรื่องจากกกตไปถึงศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาว่าไม่เป็นไร
อืม
ไม่มีใครรู้ไง
ค่ะ แล้วคุณไพบูลย์ก็บอก
คำจำกัดความมันไม่รู้
ใช่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อันนั้นน่ะ กรณีนี้เคยติดคุก ในคดีที่ศาลมีคำพิพากษา
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม ซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองใช่ไหม
เอาแล้วน้องจะยืนยันได้ไหมว่าไม่โดนแน่
ไม่มีใครยืนยันได้
อ่าไหนฟังคุณภูมิธรรมสิ
ไม่เห็นว่าเข้าข่ายอะไร แล้วก็คุณเรืองไกรก็ ก็ท่านก็ร้องนะครับก็ท่านก็มีสิทธิ์ร้องในการพิจารณาแต่ว่าถ้ามันมีปัญหากระบวนการยุติธรรมก็ดำเนินการถ้าไม่มีปัญหาก็กระบวนการยุติธรรมก็ก็ยกคำร้องก็เท่านั้นไอ้การมั่นใจไม่มั่นใจเนี่ยถ้าถามเราเราปฏิบัติเนี่ยเราต้องมั่นใจเราไม่คิดว่าอะไรที่เป็นปัญหาถ้าคิดว่าเป็นปัญหาเราคงไม่ทำนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่กระบวนการยุติธรรมครับไม่มีความกังวลนะครับผมถือว่าเรากำลังทำในสิ่งที่อยากให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่งั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับ บริหารประเทศยากนะครับไม่ว่าใครมาถ้าจับไปทุกเรื่องเลยว่าเป็นเรื่องร้องเขาควรจะดูเจตนาว่าตั้งใจจะทำยังไงและดูว่ามีความประสงค์ที่จะทำให้เกิดความผิดกฎหมายหรือไม่
อ๋อนี่ อ่านึกภาพดูเลย อ่าน้องกล้ายืนยันว่าไม่โดนแน่ อ่าใครในประเทศนี้กล้ายืนยันไหมถ้าเรื่องมันขึ้นไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ฮะ
ใช่ไหมคะ
มันไม่มีใครรู้
ค่ะ
อ่ะ ถ้าเกิดเผลอไผลโดนขึ้นมา ไอ้คราวนี้แหละคนละครึ่งเกิดขึ้นเลย คุณอนุทินมาเลย
ใช่
อ่ะ ถ้าเกิดโดนขึ้นมา แต่ใครจะไปรู้ถูกไหม อ่ะถ้าไม่โดนก็ไม่โดนแต่ถ้าโดนใครกล้ายืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทาง นี่ยังไม่นับเรื่องอะไรนะที่ไปร้องก่อนหน้าเรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์นะ
อืม
อ่ะใช่ไหม แล้วมีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ไอ้ mini heart ก็มี
เต็มไปหมดเลย แม้กระทั่ง
mini heart ใส่ชุดขาว
ในชุดปกติขาว
ค่ะ
อ่ะเนี่ย อ่ามันไม่มีใครรู้ก็อย่างที่ว่า อ่าตั้งแต่กรณี สมัยคุณสมัครแล้ว ผลจากตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะไปทำกับข้าวเพราะไปรับจ้างเอกชนเขาผัดกับข้าวทำรายการโทรทัศน์มีค่าจ้างมีรายได้ไง ไอ้ครั้งนั้นก็คุณสมัครใช่ไหมที่คุณเนวินติดอยู่ในใจอย่างที่ว่าเนี่ยยกเป็นตัวอย่าง อ้าวไหน ไม่มีหลักฐานเขาก็ไม่รับยื่น เอ้านี่ตั้งแล้ว กกตกล้าวินิจฉัยก่อนไหม สมมติกกตวินิจฉัยว่าไม่เข้าข่าย น้องเชื่อพี่ไหมจะมีคนไปร้องโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญ
อืม มี
อ้าว นี่ถึงบอก อ่านี่พอหอมปากหอมคอวันนี้เถอะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ก็ประชุมสภากันอีกแล้วเนี่ยแต่จริงๆอยากรู้จริงนะพรุ่งนี้อะไร เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป
สิบโมง สิบตุลาวันพรุ่งนี้แล้วตามที่คุณไพบูลย์บอกใช่ คือคุณไพบูลย์บอก สิบ ตุลาคมนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นสู่จุดจบของพรรคแกนนำรัฐบาล แล้วก็ใช้คำว่าอาจจะถึงขั้นล่มสลาย
ฮะ จริงเหรอ คือทำให้ลุ้นระทึกเลยนะ
สิบ ตุลานี้รู้แน่นอนจากจุดเริ่มนำไปสู่จุดจบจะทำให้แกนนำรัฐบาลพรรคหนึ่งถึงขั้นล่มสลายได้
แกนนำรัฐบาลพรรคหนึ่งซึ่งคงไม่ใช่พรรคอื่นนอกจากพรรคเพื่อไทยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เออและดูมีความมั่นอกมั่นใจนะ
ดูมั่นใจเมื่อวานนักข่าวก็พยายามจะถามว่าเอ๊ะอันที่ว่าจะไปสู่จุดล่มสลายเนี่ยคือมันจะมาจากคนของพรรคพลังประชารัฐที่ไปยื่นร้องเกี่ยวกับข้อกฎหมายไหม
อืม อืม
คุณไพบูลย์หันหลังเดินหนีไม่ตอบคำถามนักข่าวนะคะ
อ่ะท่านผู้ชม